สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เมนูง่ายๆแบบป้าปุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาทำเมนู ดอกอัญชันชุบแป้งทอดนะคะ ค่ะ มาดูกันว่าป้าปุ้มจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเตรียมภาชนะ แล้วก็ ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ เทใส่ลงไปเลย กะนะคะ ดอกอัญชันเท่านี้ แป้งก็ ประมาณเท่านี้ เทใส่ลงไปเลยนะคะ ตุบๆพอแล้ว แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไปพอประมาณ โอเค แล้วทีนี้ก็ นวดแป้งนวดแป้ง ค่ะ เมื่อตั้งกระทะร้อนแล้ว เราก็จะมาทำการทอดกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะทีละดอก จะใส่ลงไป หลายๆดอกทีเดียวกันก็ได้ แต่ป้าปุ้มจะใส่ทีละดอก <laughs> บำรุงผมด้วยนะคะ บำรุงผิวพรรณ บำรุงหัวใจ บำรุงเลือดด้วยนะคะ เราก็จะมาพลิกกันนะคะ ค่อยๆไฟใช้ปานกลางนะคะ พอเราตั้งร้อนแล้วเราก็หรี่ไฟแล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ เราจะมาทำการทอดกัน แป้งเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็เริ่มจะตักได้แล้วล่ะค่ะ แป้งเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ เราก็เริ่มจะตักได้แล้วนะคะ กรองนะคะ ในกระชอนนะคะ ก็จะได้กรองน้ำมัน ค่ะ แป้งมันเหลืออยู่นิดนึง เดี๋ยวป้าปุ้มเจ้าก็จะมาทอดแต่ วันนี้เมนูดอกอัญชันชุบแป้งทอดกรอบก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินกันค่ะ เราจะกินกับน้ำจิ้มนะคะ มีน้ำจิ้มแล้วก็ น่ากินมากๆเลย มีประโยชน์ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจที่จะกินเมนูดอกอัญชันชุบแป้งทอดกรอบในแบบง่ายๆของป้าปุ้มก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะไปกินเมนูดอกอัญชันชุบแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ